สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อมาร์คนะครับ หรือเรียกว่าพี่มาร์คดูมันดิก็ได้ครับ
สวัสดีเฮ้ยสวัสดีครับปาร์คครับ ปาร์คดูมันดิครับ
ครับ สวัสดีครับทอมมี่ดูมันดินะครับ
ครับผมสวัสดีครับ แม็กกรทัศน์นะครับ
เฮ้ย อ๋อกำลังจะบอกว่าเปลี่ยนชื่อแล้วไงชื่อใหม่
สวัสดีครับซีพึกครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมจิมมี่ครับจิมมี่ดูมันดิครับ
ครับ ผมก่อนก็ได้ครับ สวัสดีครับนุนิวชวลินดูมันดิครับ
ครับ สวัสดีครับยิมปริญญากรครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมนัทณัฐสิทธิ์ครับผมดูมันดิครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมติวเตอร์กรพัฒน์ครับผมติวเตอร์ดูมันดีครับผม
สวัสดีครับผมเจมส์สุภาพมงคล
ชอบมีพ่วงท้าย
สวัสดีครับเนสเศรษฐภพดูมันดีครับ
เข้มมาเข้ม
ครับ
วันนี้มาซ้อมใหญ่ละถือว่าเดี๋ยวใกล้ละใกล้ความจริงกว่าทุกที
ให้เด็กๆตอบก่อนแล้วกันเจนเด็กก่อน
ครับ
แยกเสื้อสีแล้ว
เจนน้อง
ครับก็ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งคอนเสิร์ตครั้งแรกของเราเลยด้วยครับ
ใช่ครับผม แล้วก็ทุกคนก็เตรียมตัวกันหนักมากๆครับผม อันนี้ก็วันที่ 17 แล้วอีกนิดเดียวใกล้จะได้ลงสนามกันจริงๆแล้วครับผม ก็เตรียมตัวกันทุกวันเลยครับช่วงนี้
มีใครเสริมไหมเด็ก
อ๋อ ครับผมก็นี่ก็เจมส์คิดว่าแบบน่าจะเป็นโชว์แรก ๆ ของพวกเราแบบทั้ง 13 คน
ใช่ครับผม
13 คนครับผมก็แอบแบบมีความกดดันแล้วก็มีความตื่นเต้นมากๆ แล้วก็แบบซ้อมหนักมาก ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับก็เป็นอะไรที่เหมือนกับพวกเราไม่เคยทำมาก่อนนะครับผมเป็นกับสิ่งที่แบบใหม่ด้วย แล้วก็ประสบการณ์อะไรที่แบบแตกต่างจากที่ไม่เคย
ครับผม แล้วเวทีก็ใหญ่มากๆด้วยเป็นเหมือนแบบความฝันของใครหลาย ๆ คนครับผมว่าแบบอยากจะมาแสดงอยากจะมาโชว์ในเวทีแบบนี้ครับ
ๆครับผม
ครับพิมพ์ว่าอะไรนะ
รุ่นพี่เลย
รุ่นพี่เลยรุ่นพี่เลยเอาจริงๆเจนของพวกเราก็จริงๆต้องบอกว่าซ้อมไปประมาณอ่ะเราให้ประมาณ 90%แล้วกัน อีก 10%อาจจะแบบเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เก็บเผื่อตกเผื่อขาดอะไรอย่างงี้
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆก็คือเราก็ซ้อมกันมาหลายอาทิตย์มากแล้วอดหลับอดนอนคือเต็มที่มากๆทั้งเต้นทั้งร้องคือมีครบ spoil หรือเปล่าเนี่ยไม่ spoil มันต้องมีอยู่แล้วไงครับทุกคน
ใช่ ตั้งแต่แบบอยู่ดูมันดิมาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคอนเสิร์ตแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ถูกต้อง
คนดูก็โอ้โหธันเดอร์โดม 4,000 คน
คือเขาบอกว่า 4,000 on ground นี่ไม่ถึง 10 นาทีนี่คือเต็ม
ใช่
ใช่
คือประวัติศาสตร์โลกต้องบันทึกจริงๆฮะ
เขาบอกว่า on ground
อ๋อไม่เอาเราพูดให้ใหญ่ไว้ก่อน
ป้าอยู่ข้างหลังดีกว่า
อ๋อโอเคไม่ก็คือ 10 นาทีไง10 นาทีก็คือเต็มเลยครับผมแต่ว่าบัตรออนไลน์ยังมีอยู่นะครับทุกคนก็ฝากด้วยเนาะใช่
ซื้อได้ที่ไหนครับพี่บาร์ค
นี่ซื้อได้ที่ไหน เดี๋ยวคุณดูแม็กว่าไป
อย่างชอบเลยอ่ะ
Ticketmelon นะครับผมก็บัตรออนไลน์สามารถซื้อได้ตลอดนะครับผมแล้วก็เสื้อที่พวกเราใส่เนี่ยมี 3 ลายนะครับผมก็มาอุดหนุนพวกเราด้วยนะครับ ใช่
ใช่คือผมชอบ
Thai Ticket
Thai Ticket นะครับ
โอ้โห
นะครับเดี๋ยวผมอยู่ คือผมกำลังจะบอกว่าคำถามก็ถามว่าซ้อมประมาณไหนถึงไหนไปขายของแล้วโอ้โหดูมันดีจริง ๆ ครับ
Thai Ticket นะครับ
ครับ
Thai Ticket นะครับ
ซ้อมกันขนาดนี้นี่คือมั่นใจแค่ไหนคะเนี่ยว่าวันเสาร์เอ้ยวันอาทิตย์เราจะเต็มพลังกัน
ผมคิดว่าทุกคนตั้งใจครับผมแล้วก็คิดว่าน่าจะเกิน 50%นะฮะสำหรับทุกๆคนแล้วก็เห็นน้องๆ แต่ละคนนี่ตั้งใจซ้อมกันมาก ไม่ว่าจะเป็น gen เก่ากับ gen ใหม่ที่แบบว่าเรามีโชว์ของแต่ละโชว์โชว์ของแต่ละคนด้วยโชว์รวมด้วยอะไรด้วยนะครับผมภาพรวมใหญ่ ๆ ที่เราเห็นกันเรา คิดว่ามันต้องออกมาดีครับผมแล้วเราตั้งใจทำกันมาก ๆนะฮะไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
ครับผม
เห็นแต่ละเห็นบอกว่ามีอะไรนะคะ แรงของแต่ละคน
ถูกต้องครับ
อะไรบ้างแนะนำหน่อยสิค่ะ
จำสีกันได้ไหม
พี่ใหญ่ก่อนไหม
พี่ใหญ่ก่อนไหมผมนะฮะ
พี่ใหญ่ก่อน
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่ครับ
ก็เมืองของผมจะเป็นชื่อ <laughs> เมืองว่า Night Life นะครับผมธีมก็จะเป็นสีทองครับผมแต่ก็ขอฉายเดี่ยวเป็นโซโล่เลย
ใช่
จะไม่มีแบบจะไม่มีคู่กับคนอื่นเขานะฮะ
ครับ
นะฮะมาหาคู่เอาแบบข้างหน้า
เออกล้าพูดหน่อยก็กล้าพูดหน่อยมาหาคู่เอาข้างหน้าพี่
อะไรนะ มาหาคู่เอาข้างหน้าครับพอใจยัง
ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น
ประมาณนั้นครับ
เป็นเมือง Happy 55ครับ สีอะไรนะ ลืม สีอะไรเดี๋ยวรอลุ้นไงทุกคนต้องบอกตอนนี้คือการ spoil งานยังไม่เริ่มเราบอกอะเขาก็รู้หมด
ไปว่าไม่รู้
ไม่รู้
เพราะว่านี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่เราทำงานแบบเยอะมากๆเลยแล้วเรา
ใช่ แต่ว่าคือเมืองของผมเนี่ยชื่อว่า Happy 55 แน่นอนครับ แค่ชื่อก็ชัดแล้ว
ครับ
มาด้วยความสุขแล้วก็พร้อมรอยยิ้มแน่นอนครับ เป็นคู่กับป๊อปปี้แต่พอดีป๊อปปี้ติดภารกิจอยู่นะฮะใช่รับรองว่ามีความสุขแล้วก็เฮฮาแน่นอนครับ
เมืองใครอีกเมืองใครอีกใครก่อนใครก่อนครับ
ใครก่อนครับ
เอาหนู
เอาข้างไหนก่อน
ได้หมดครับก็เดี๋ยวของทอมนะครับ ของทอมเป็นสีเขียวนะครับ เป็น Freedom นะครับ ก็จะมีคู่กับจิมมี่นะฮะครับผม
ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ Freedom มาจากคำว่ามั่วเมี่ยนั่นเอง
มั่วเมีย
ไม่ชอบ
แปลว่าอะไรครับ
มั่วเมี่ยแปลว่าอิสระ
อิสระ
ไปตามธรรมชาติก็เป็นสีเขียวนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
ชอบที่มา
ได้นะ
ใครอีก
เอาไปเมืองแบบร้อนแรงมากดีกว่า
ร้อนแรง
เมืองผัดชาเอ้ย
ไม่ใช่เมืองพัชชาครับผมใช่ครับก็เป็นธีมสีฟ้าสีแดงครับผมเพราะว่าร้อนแรง
ครับ
ไม่คือร้อนแรงไงก็เหมือนกับแบบไม่น่าอยู่นิ่งแน่นอนเพราะว่าร้อนร้อนอ่ะ
คุณเริ่มแล้วนะ
อ่ะเริ่มเลย
เริ่มหลุดแล้วนะ
ไม่ spoil แล้วคืออย่าถามเยอะก็คือจบแล้ว
เขาร้อนแรงคือเมืองเขาร้อนแรงแน่นอน
ธีมก็จะเป็นสีแดงอย่างที่พี่เนทบอก
ใช่ครับผม
ก็ใครมีชุดพริกหยวกหรือชุดพริกอะไรก็ใส่มา
ใส่มาได้เลยครับผม
แต่อย่าบางคนคนอื่นก็บอก
อย่าบังคนอื่นนะ
อย่าบังคนอื่นมาที่
เรา UFO ยังไง UFO
UFO UFO ไหม
ย่อหน่อยไหมย่อหน่อยไหมข้างหน้าย่อหน่อยไหม
Space Zone ครับก็เป็นตามธีมของพวกเราเลยครับทั้ง
ไม่เห็น
ใช่
คู่นะฮะ
เป็นออกแนวหลุดโลกมนุษย์ต่างดาวนิดนึงครับผม
ใช่
ก็จะเป็น
อวกาศ
สีม่วงครับผมเมืองของเราครับผม
ครับเราจะพาทุกคนไปอวกาศกันครับ
ไปยังไง
อยู่
เฮ้ย เดี๋ยว spoil
อ๋อถ้า
ครับต่อเลยครับ
มาที่เมืองนี่ไหมคุณ
ครับผมส่วนของผมเป็นเมือง ส่วนของผมกับพี่แม็กเป็นเมืองชื่อ Puppy Love ครับผม
ครับผม love เหมือนกัน
ก็จะเป็น
เอ้ยมันได้ไม่จริงวะอย่าปักกุ้ย
มีจังหวะเราต้องห้ามขาดครับ
ก็จะเป็นเมืองที่แบบว่าเกี่ยวกับความรักแบบใสๆเหมือนความรักที่เพิ่งกำลังจะก่อตัวอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
นึกว่าก่อกันมานานแล้ว
จริงๆก็เริ่มเป็นตัวแล้วนะเราก็เริ่มเป็นตัวเป็นตัว
ชอบชอบเวลาเล่นอะดู
เป็นตัวนี่หมาย
เวลาเล่นอะดูหน้านักข่าวด้วยนะครับบิดบิดกันใหญ่ชอบ แล้วประเด็นเนี่ยเล่นไม่ว่าดูหน้าพี่ออฟด้วย
เดี๋ยวเราไปข้างหลัง
ครับผมซึ่งเมืองของเราก็จะเป็นสีชมพูใช่ไหม
ครับผมหวานแหววครับผม
หวานแหวว
แล้วก็จะบอกนะครับว่าการโชว์ครั้งนี้นะครับผมมีทั้งเพลงไทยนะครับผมเพลงจากโซนเอเชีย เพลงเกาหลี เพลงสากลด้วยนะครับผมแล้วก็ค่าลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยก็คือทุ่มเต็มที่มากจะบอกเลยว่า7หลักได้เลยนะครับผม
เจ็ดหลักครับ
ครับผมก็จะบอกว่าจริงๆ พวกเราอ่ะเต็มที่มากๆนะครับผมอยากจะบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าทุกคนที่ได้รับชมนะครับจะไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วพวกเราก็ทำเต็มที่ที่สุดนะครับผมแต่ว่าเรายังขายอีกหนึ่งเมืองนะฮะของคุณยังไม่ได้พูดเลยนะครับ
นึกว่าจะลืม
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
ยัง
ปักเบรกอะไรตรงนั้นล่ะปัก
ก็หลบให้แล้วนี่ไงกำลังขยับให้อยู่อ่ะ
ครับ
ครับผม
ตั้งทีมฟุตบอลได้แล้วเนี่ย
เมืองผมกับเฮียก็เป็นเมืองemotional ครับ เป็นเมืองแห่งอารมณ์ ก็จะมีหลาย ๆ อารมณ์เลยครับ อารมณ์อะไรก็ต้องรอดูนะครับ
อารมณ์ไหนเด่นสุดครับผม
อารมณ์ไหนเด่นสุดนะครับ
อารมณ์รักหรือเปล่าชมพู่
โอ้ย
ครับผมก็ฝากทุกเมืองด้วยนะครับผมแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเราก็มี guest ด้วยนะครับผมรับรองว่าต้องเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่ ๆ เลย
อ่า